สวัสดีครับ ผมช่างโจ้นะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ความรู้เรื่องการตั้งวาล์วมอเตอร์ไซค์นะครับ ตั้งง่ายๆนะครับทำเองง่ายๆเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นรื้อรื้อนะครับรื้อไอ้ เฟรมออกก่อนนะครับ หรือเฟรมตัวนี้เป็นยี่ห้อคาเซ่นะครับคาเซ่ของ Kw นะครับ ตัวนี้รื้อรื้อฝาตรงตั้งวาล์วนี่ออกก่อนเลยนะครับ อ่าทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ทั้งวาล์วไอดีวาล์วไอเสีย ถอดตรงนี้ออกก่อน เราจะ ง่ายๆนะครับทำง่ายๆไม่ถึงใช้เวลาไม่ถึง ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะไม่ถึงสามสิบนาทีก็เสร็จนะครับ ตั้งง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ feeler นะครับใช้มือตั้งเอานะครับ เดี๋ยวรอรอให้ ช่างเขารื้อก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับทำไง เราต้องรื้อฝาข้างออกด้วยนะครับ ฝาข้างตัวนี้รื้อออกเพื่อดูว่า ไอ้ mark หัวลูกสูบมันขึ้นอยู่จังหวะไหนนะครับ พอเราถอดออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ หรือทำไมฝาข้างหรือเพื่อว่าเราจะหมุนหาไอ้จุดจุดจุดสูงสุดของหัวลูกสูบนะครับเนี่ย นี่นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเห็นขีดตรงนี้ไหมครับ อ่าเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยคือศูนย์ mark มันนะครับ แล้วตรงเฟืองมันจะมี เอ่อ ขีดอยู่ตรงนึง หมุน mark ให้ตรงนะครับ ปึ๊บอืม นี่แหละครับ เราก็ ดูนะครับ mark ของรุ่นนี้นะครับ จะมี mark ท่านอนตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ให้มันตรงกับ เข็มลูกศรตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปท่าตั้ง ตัวนี้ก็คือท่า ตั้งเหมือนกัน ต่อไปเราก็ตั้งตั้งวาล์วได้เลยนะครับ อ่า เนี่ยรู้เลยว่าวาล์วห่างนะครับโยกดูมันจะมันจะให้ตัวอยู่ประมาณ จุด จุดหกจุดเจ็ดมิลนะครับ คือวาล์ววาล์วมันห่างครับ เวลาสตาร์ทมันจะดังจะมีเสียง ดังแก๊ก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 อะครับ ห่าง วาล์วไอดีก็ห่างครับ วาล์วไอเสียก็ห่างวาล์วไอดีก็ห่าง เดี๋ยวเรามาขยับ ตั้งให้มันชิดกว่านี้นิดนึงนะครับ ตั้งวาล์วไอดีให้มันให้มันชิด ชิดกว่าวาล์วไอเสียนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับ จับกล้องให้หน่อย ตรงนี้มันจะเป็นเบอร์ประมาณเบอร์เบอร์เก้า ประมาณจุดสี่จุดห้ามิลนี้ก็ได้นะครับ ไอเสียอันนี้ก็ห่าง ถ้ามันห่างมันมีเสียงนะครับ ถ้าชิดมากไปก็ไม่ดี
เหมือนฝนจะตกเลยว่ะ โอ๊ย มาขันออกมา
อ่าตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว รอฟังเสียงนะครับ รอฟังเสียงเครื่องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวประกอบที่เรา ประกอบพวกฝาข้างแล้วก็ฝาไอ้ ครอบบนครอบล่างวาล์วไอดีเอเชียนี่เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไม่ต้องใช้ feeler นะครับ ใช้มือเอานะครับ เราจะทดสอบฟังเสียงดูนะครับ ว่ามันจะ ดังแก๊ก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 ไหมนะครับ
กุญแจ
เอาทำไมกุญแจไม่มี เงียบเลยนะครับ อ่า ไม่ได้ยินเลยครับ อ่า เสียงเงียบเลยนะครับ โอเคไหมครับ
แจม
แจ่มใช่ไหมครับ อ่า อย่าลืมฝากกด ติดตามช่างโจ้ด้วยนะครับ วิธีการตั้งวาล์วง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ตั้งวาล์ว
แต่ไม่ออก
ตั้งวาล์วมอเตอร์ไซค์ง่ายๆนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันถ้ามีอะไร มาแชร์เพื่อนๆ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะแชร์เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ